คำเตือน คลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง J Dream Heart ด้วยล่ะ ขี้เกียจพูดท้ายคลิป พูดต้นคลิปแม่งเลย อืม นี่ฉันเอง มีอะไรเหรอ นั่นเหรอ โอเค จะไปเดี๋ยวนี้แหละ ห้ามส่งเสียงดัง อืม เอาห้องนี้แหละครับ ฮะ อะไรนะครับ ผมรู้สึกจะถูกชะตาห้องนี้นะครับ ผมขอเช่าเลยแล้วกันนะครับ เออ เอ๊ะ ไม่ได้หรอครับ เออ ไม่ครับ ผมไม่ขัดข้องหรอกครับ เพียงแต่ว่า แต่อะไรหรอครับ คนข้างห้องคุณนะครับ หา แล้วทำไมคุณต้องกระซิบด้วยล่ะครับเนี่ย อย่าเสียงดังนะครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ก่อนหน้านั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเช่าห้องเหมือนกับคุณครับ ซึ่งก็เช่าก่อนหน้าคุณหลายเดือนละ ซึ่งนิสัยของเธอนั้นค่อนข้างแปลกมากเลยครับ แปลกยังไงหรอครับ เธอไม่ชอบเสียงดังนะครับ เออ มันก็เป็นเรื่องปกติครับ ผมก็ไม่ชอบเสียงดังเหมือนกันครับ เออ ไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณลูกค้า เธอเกลียดเสียงดังมากชนิดที่ว่าจะฆ่ากันให้ตายเลยนะครับ เอ๊ะ มีด้วยเหรอครับเนี่ย ถึงขั้นฆ่ากันเพราะเสียงดังเนี่ยนะ ใช่ครับ เมื่อ สองสาม เดือนก่อน คนเช่าห้องอีกฟากหนึ่งที่อยู่ใกล้กับห้องพักของผู้หญิงคนนั้น เขาได้จัดงานเลี้ยงกับเพื่อนๆในห้องของตัวเอง ซึ่งเสียงในห้องของเขานั้นก็ไม่ได้ดังมากหรอกครับ แต่ผู้หญิงคนนั้นพูดว่ามันหนวกหู เธอเริ่มคลุ้มคลั่ง และบุกไปยังห้องของเจ้าของเสียง และทำร้ายคนอย่างไม่เลือกหน้า ผู้คนในห้องนั้นได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเจ้าของห้อง สภาพเละตุ้มเป๊ะเลย จากนั้นเธอก็ได้ถูกจับเข้าโรงพยาบาลบ้า และต้องรักษาอาการทางจิตเป็นเวลาสองปี จากนั้นเธอก็กลับมาที่นี่อีกครั้ง และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครกล้าอยู่ห้องชั้นเดียวกับเธออีกเลย ดังนั้นผมแนะนำว่าให้คุณนั้นอยู่ชั้นอื่นดีกว่าครับ มันไม่คุ้มหรอก ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมอยู่ได้ เอ๊ะ จะดีหรอครับ ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมอาจเป็นคนง่ายๆ และอีกอย่างผมก็เป็นคนไม่ค่อยชอบเสียงดังอยู่แล้ว ก็คงไม่เป็นไรหรอกครับ อืม งั้นก็โชคดีกันนะครับ เอาละไหนๆก็ได้ห้องใหม่ละ มาถ่ายรูปโชว์หน่อยดีกว่า โอเค หนึ่ง สอง สาม ฮะ ใครน่ะ มาเคาะประตูเนี่ย ครับครับ มาแล้วครับ เออ มีอะไรเหรอครับคุณผู้หญิง กล้องคุณดังมากเลยนะคะ ฮะ กล้อง กล้อง กล้องมือถือเหรอครับ ใช่แล้วล่ะ เสียงมันดังมากเลยค่ะ เอ๊ะ เสียงดังเหรอ คือผมแค่ถ่ายเองนะ มันก็ไม่ได้มีเสียง ห้ามส่งเสียงดังค่ะ ดิฉันไม่ชอบ เออ ครับครับ ผมจะระวังครับ โอเคค่ะ อะไรของเธอเนี่ยเฮ้ยหรือว่านี่จะเป็นผู้หญิงที่ไอ้เจ้าของนั้นเล่าเหรอ เอ๊ะประสาทหรือเปล่าเนี่ย เสียงมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นซะหน่อย เออช่างเหอะ คิดไปก็หนักหัวสมองเปล่าๆ กินแฮมเบอร์เกอร์แก้ขี้ดีกว่า เฮ้ย ใครอีกวะเนี่ย ครับครับ เออคุณอีกแล้วเหรอครับเนี่ย คุณเคี้ยวเสียงดังมากเลยนะคะ เอ๊ะ เคี้ยวหมายถึงเคี้ยวหาเหรอ ผมไม่ได้เคี้ยวดัง อย่ามาเถียงค่ะ ฉันได้ยินเต็มหูสองตาเลยนะคะ เออ แต่แบบนี้มันไร้เหตุผลเกินไปนะครับผมว่า กรุณาอีกครั้งนะคะ ว่าอย่าส่งเสียงดัง ถ้าอีกครั้งแล้วก็ฉันไม่รับประกันความปลอดภัยนะคะ เออ ครับ โอ้ยยายนี่น่ารำคาญชิบหายเลย จะหูดีอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ยแต่ก็ช่างเหอะ นอนพักดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เฮ้ย พอกันที เฮ้ย อีดวกหูมึงเป็นเฮียอะไรฮะ ได้ยินชัดแจ๋วเสียงดังทุกครั้งเลยเนี่ย โอ้ย คนปกติที่ไหน จะได้ยินเสียงชัดแจ๋วขนาดนี้ ถ้ามึงได้ยินเสียงขนาดนี้ มึงมันตัวประหลาดแล้วอีเฮีย ก็เออสิฟะ กูไม่ใช่มนุษย์เหมือนมึงซะหน่อย และอีกอย่างเขาก็เตือนแกแล้ว ว่าให้แกย้ายไปชั้นอื่น แต่มึงไม่เสือกเชื่อเอง จริงๆ กูก็ไม่อยากทำอะไรรุนแรงหรอกนะ แต่มึงด่ากูขนาดนี้ ก็จงตายซะเถอะไอชาติหมาเอ้ย เออเออไอเหี้ยแอะ เฮ้ย ต้องเก็บกวาดซะแล้วแฮะ เฮ้ยหนักชิบหายแล้วไอ้หมอนี่ไปแดกอะไรมาเนี่ย ฮึบเจ้าฮึบเจ้าฮึบ อ่ะโอเคถึงห้องละ อืม ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีแฮะ พูดได้สามคำเลยว่า ซอ วยอ ครับผม อีอี